Garmin VivoactiveHR นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือหูใส่สลักสายนาฬิกาแตกนะครับ นี่นะฮะ ก็แล้วก็ลูกค้าแจ้งว่าการทัชสกรีนหน้าจอนะครับ ปิดกดปิดสั่งงานไม่ได้นะครับ ก็คือทัชไม่ได้บางจุดก็เป็นเรื่องปกตินี่นะฮะเสื่อมอายุการใช้งานสีของหน้าจอนะครับ อันนี้เทียบกับหน้าจอที่ปกตินะครับ นี่นะฮะก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ นี่นะฮะได้เหมือนใหม่นะครับ ก็เป็นอะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทางร้าน ร็อคลีไบค์เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายแล้วก็เปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นที่ตามปกตินี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ